ตุย
หรอ
ใช่ใช่เลยขึ้นมาลง
มันมีกระสุนไหมเฮียปืน
มันใช้ยังไงอ่ะเออโยนออกยังไงอ่ะ
ผมขอลองใช้นี้ดีกว่า เฮ้ย
โอ๊ย
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ใครยิงกันเอง
เอา
เอ้า
ใครใครถือปืน
ใครยิงกันเอง
โอ้ยโดนยิงอีกแล้วเพิ่งเกิดเอง
เอาแล้วปืนไปไหนแล้วอ่ะ
เอา
เรียบร้อย
เอา
เอ้า
อ้าว
นี่ปืนระเบิดเหรอ
เมื่อกี้มีคนแย่งปืนไปจากมืออ่ะ
พี่ปอไงพี่ปอยิงตัวเอง
เอาอ๋อก็ พี่ปอก็ยิงตัวเอง
เออ แล้วปืนแตกเลยเหรอ
แล้ว ไม่ไม่ปืนปืนอยู่ในตัวพี่ปอ ต้องรอพี่ปอเกิด
อ๋ออ้าว
เราก็ต้องเป็น survivor
โอ้ตายแล้วยังอมปืนอีก
ไม่ได้เป็น hunter ไม่ได้เป็น hunter อีกต่อไป
ตายแล้วอมปืน
แต่ผมมี ผมมีอุปกรณ์ช่วยแต่ไม่รู้ใช้ ถังห้าเมตรอุ้ยขึ้นก่อน
โอ๊ย
ฮะ
ขึ้นขึ้นพี่ขึ้น
ฮะ โอ้ยกระโดดไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นเออ
โอ้ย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 ลุกไม่ขึ้น
ยกได้หรือเปล่านะตัวเนี้ย ตัวนี้ยกได้
อ่ะ
โอ้ยมันเตะถุงเงิน
ช่วยกันยกเหรออ่ะได้ดิ
เอาเอาจับจับเอาจะโอ้โหหมุน
เอาจับไม่ได้อ่ะ
อุ้ยแต่เพื่อน
เอาจับจับจับแล้ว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 
เอาเลยเอาได้ได้ได้ทัน
อ่ะ
เออ
ยก ทุบ ทุบ
เออ
เอาไม่มีใครดาวใช่ไหมพี่อุ้ยเอา
ทุบบนทุบล่างเหรอ โอ้เฮ้ย
เอา
สุดยอดเลยวะ
เอา
มันหนีไปแล้วมัน
ตาย
ท่านโถม
หนีไปแล้ว
ได้ไงอ่ะ
จังเลย
ระวังที่ระวังระวังข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ปืนกูไม่ได้เอาไป
ซ่อนแล้ว
โอ้
อยู่กับพี่จริงๆ
มันมามันมาอ้าย
อยู่กู
เอามันยังไม่ตายเหรอ
ไม่ไม่พี่กดเก็บเข้าตัวหรือเปล่า
ใช่มันยังไม่ตาย
ไม่
มายิงมันยิงมัน
เยียมันยิงพี่อยู่เหี้ย
อ้าวเราไปเลย
เดี๋ยวนะ
เอาเอา
ล่างเนี่ยนี่
มันจะยกขึ้นจริงๆใช่ปะทางมันผุ
ไหนอ่ะ
โอ้โอ้
โอ้โหยกยากมากเลยนะ
อืม
เฮ้ยยังไง
แค่เดินลำพังเดินจะไม่ให้ตกอ่ะ
มัน เออข้างล่างมีของอีกไหมนะ
โอ้
เดินลงไปยัง
เอ้ยหัวใครเนี่ย
ไหว เย้เจอหัวแล้ว
ฮะหัววิมเหรอ อ๋อวิม <laughs> เจอแล้ว
อันนี้อันนี้
อ้าวสรุปเหลือเราเหรอ
อยู่ลึกมากเลย
เออเหลือเราแค่นี้แหละ
เราเหลือกันแค่สามหน่อนั่นเองครับ
โอ๊ย
อุ้ย
โอ้ตกใจ
ฮะ
นึกว่าจะตก
รถเราอยู่ไหนแล้วนะ
ทางไหนที่ของ
รถเราอยู่
รถผมเอาไปจอดที่นั่นแล้ว
โอ้ย
มีเด็ก
โดน
ฮะ
อุ้ย
โดน
เอา
เอ้า
เออเอาหัววินตก
โดนอีกคนแล้ว
เอาโดนอะไรอ่ะ
มีคนตายอีกแล้วมีโดนพิษ
มาจากไหน
โดนอะไรนะโดนลูกตา
เฮ้ยหนูทำหัววินตกลงไปข้างล่างอีกแล้วอ่ะ
โดนลูกตาหรือว่า
โดนผีดึง
อีกแค่พันหนึ่งก็ชุบได้แล้ว
โดนผีเด็ก
ขาดพันเดียว
อีกพันหนึ่งเหรอมีของอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยว
ใช่
กูบอกเลยยก
เดินไปเอา
ยกอันนั้นไม่ได้หรอกแค่ล่วงกันหมด
ใกล้ๆแถวนี้น่าจะมีอยู่ ถ้าไม่ตายก่อน
บันทึก สองสาวแบกอีกแล้วอ่ะ
เราตายกันสี่คนอีกแล้ว
พี่
วินไปไหนแล้วเนี่ย
เดจาวู ไม่รออ่อนแอกัน
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยยิบหายแล้วอุ้ย
อุ้ยชิบหายละ
อุ้ย
พี่ อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวปืนเอ้ยข้างหลัง
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วย่อ
โอ้ยโดนแล้วกูออกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ ย่อแล้วย่อแล้ว
หัวแตก
น้
คิดซะว่า
มันถือว่าเป็นการตัดเน็ต
จอมันเครื่องมันดับแล้วกัน
อ้าวปืนอยู่ไหนพี่ตอนนี้ เขาใช้ยังไงนะ
ทำไมทางมัน
เอ๊ะมัน
เป็นหลุมเป็นบ่อ
มันผมเปิดผมเปิดประตูมามันก็ล้มแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ เอารถ
ผมไม่รู้เรื่องเลยมันตาบอด มันมุมบอดตา มุมบอดตา
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เฮ้ย
ก็วันอังคารก็ไปนะครับให้เวลา
เฮ้ยอย่ามองอย่ามอง
อะไร
ถึงวันพุธนะครับ
อ๋อ
ถ้าคุณยังไม่ให้คำตอบบางที เกมอาจจะเปลี่ยนเด็กมาไว้ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ให้คำตอบสักที
ำวิมวิ
อาจจะไม่ใช่แค่วันไหววันวันอะไรนะ
ม มานี่หน่อยที
ให้ให้พี่ปิดปากกันไหม
อ๋อนึกว่าเสียงผี
ใช่
เห็น
เสียงไอ้วิมนี่หว่า
อันนั้นปะ
กูที่คิดว่าเสียงผี
เออว่ะแรงโคตรเยอะ
ก็ไปนะครับให้เวลาถึงวันพุธนะครับ ถ้าคุณยังไม่ให้คำตอบบางที
โอ๊ย
เกมอาจจะเปลี่ยนเด็กมาไว้ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ให้คำตอบสักที
นี่อีกอันน่ะหนักมากเลย
อาจจะไม่ใช่แค่วันไหววันวัน
อยาก
คือด้วยผมปิดไม่ได้มันวนลูป
อะไรนะ
ชี้ผีเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียง ใช่ไหมได้ยินปะเมื่อกี้เสียงผีปะ
ไม่เห็นได้ยินเลยเลย
กูกูได้ยินนะนี่ไง
ไม่มาอะไรสรุปเจอผีเหรอพอได้ นี่ไง
เอ้ยตัวดูดตัวดูดระวัง
โอ้โห
โอ้ย
ไม่พอ เอาปืนฟาดหน้ากันเฉย
เด็กเด็ก
เอ้ย เอ้ย
มันจะทำอะไรของมันจะ
เออ
เอ้ยมันจะทุบมัน
คว้างของ
โอ้ย
ทุบมันทุบ
โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปืน ปืนมันฟาดหัวไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
โอ้พี่บอลปืนฟาดหน้าของรอบเลย
โอ้ยโดนบ้างไหมเนี่ย
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปนู่น
ช่วยกูด้วย
พี่ปอแตกพี่ปอแตกช่วยยังไงอะ
มึงยังยังยัง ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยยังไง
ช่วยอะไรได้
ยัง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 
ได้เลยเหรอ
ยัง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 
เอายังไม่ตายเหรอเนี่ย เอาแล้วใคร
ช่วยยังไงอ่ะมันช่วยยังไงอ่ะ
ไม่พี่ปอยังไม่ตายนี่
ยังไม่ตาย
วิ่งผ่านมาไปแล้วไงวิ่งกลับไปแล้ว
แล้วเหรอ รอดได้ไงอะทำไม่ใช่
ก็วิ่งมาแล้ววิ่งมาไหนอะ
โอ๊ย
โอเค
มีคนเปิดเพลง
เดี๋ยวเอาปืนยังไง
พี่ปอรอดได้ไง
พี่เหลือหนึ่งอ่ะช่วยด้วย
เดี๋ยวไปเปิดห้องก่อน
โอ้ โอ้
เออเออเออ เมื่อกี้ไม่เอ้ย
อะไรเมื่อกี้อะไร
เอ้ยโอ้ยไอตัวดำมันขำบ่อยจังเลย
ตีมันดิ เอ้ยเอ้ยเชี่ยมึงล่อผีมาไอสัตว์
ผมตีแล้วเฮ้ย
ช่วยยังไง
เปียกเข้ามาเปียกเข้ามา
มันเอาปืนกูไปอ่ะ
ผมไปสู่สุคติแล้ว
ปืนมันยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวขอลองใหม่ดิ
อุ้ย ต้องเปลี่ยนคนถือหรือเปล่า
มันแบบ
พี่ปอไม่แม่นเปล่าวันนี้
มันไม่มี skin อ่ะ
อ๋อไม่ได้สกินมันยิงไม่โดน
เอ้ย
อะไรอ๋อ
ไอสัตว์เอ้ยมาดิ
อุ้ย
ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
มาดิ
อะไรก็ต้องไปตรงนี้นี่นะ
มาดิ
โอ้โอ้ยังอยู่
เออ
เฮ้ยด้านบนผี
กูจุกได้ไอสัตว์มาดิ
อ๋อ
เอ้ยปืนพัง
ชิบหายแล้ว
อะไรปืนพังเหรอ
ปืนไปไหนอะโอ๊ยปืนอยู่นี่ เอ้ย ทำไมมันล่วงวะ เอ้ยเอ้ยกดผิดนี่เองกดทิ้ง
พี่อะอะไรอยู่ที่พื้นพี่อ่ะ
ไหนเอ้ย
เนี่ยใช่ปะเออปืน
อุ้ยปืนเด้ง
เอ้ย
อยู่นี่ เอาไป
พี่ปอเลือดน้อยอ่ะ
เอาไปเอาไป ไป ไม่แม่นเลย โอ้
เอออย่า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 
จ่อแม่งเลยไหม
เออยิงตูดมาเลย
เอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย
เออ เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ยใครใหญ่รู้ซะไปซะ
มันเป็นปืนที่ยิงแบบยิงใกล้เหรอเนี่ย
มันเป็นปืนลูกซองนี่เอง
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มันไหลตกโอ้ my god
เอาอะไรไหลตก
ซีซ่าทำลูกอมตก
ไอ้นี่มันไหล ไอ้ลูกอมมันไหลออกมาจากรถ
โอ้ลูกอมแพงอันด้วย
อืม
มา ไปด้วยไปด้วย
อุ้ย ระวังไหลตก สอง
เฮ้ย
อะไร
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว
เอก
โอ้
โอ้ยเกือบ
เกิด
ระวังระวัง
เกือบจะปัดเพื่อนตกลาวาแล้วนะ
ไอ้สัตว์
เกิดมาปุ๊บก็จะเอาเลยเหรออันนี้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไร
ยิงแม่งเลยเด็กเปรต
อุ้ยมันมีผีเด็กเหรอไม่ดีเลย
เมื่อกี้ผีล่องหนมันมันจับใครไปอะ
เราต้องไปตรงไหน
ต้านะพี่
นี่พอถือไหวนี่ไหวแล้วนะ
ใช่ อุ้ย โอ้ย
อะ อะ <laughs> ขึ้นไปทำไมกันนะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ล่วงไม่ล่วงค่ะถึง
เดี๋ยวพี่พี่ผมขอนี้ได้ไหมอ่ะ ขอนี้นะ ผมขอมันนะ
ทำไม
ผมจะเอาไป
มันทำอะไรได้อะ
อุ้ย
ระเบิด
มันระเบิดพี่ แล้วมันก็ล้ม แล้วมันก็ต้องล้มแล้วมันก็ลุก
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
โอ้
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เราทำไงอ่ะ
ตายตายไม่ได้
โอ้ยแล้วใครชนโอ้ยช่วยด้วย ใครวิ่งชน
impostor
อะไรกัน
เออตายแล้ว
เจ็ดพันเลยเหรอโอ้ย แตกปะ
ขึ้นเลยเปล่า
แตกดิ
ขึ้นเลยก็ได้ปะ
เนี่ยนี่มีลูกหนึ่งมีลูกหนึ่งเอาเอาลูกลูกอมไปกัน
อ่า เออเอากล่องเข้าเอากล่องอ้า
ยังไงอะเข้าไหม
โอ้
พี่เอาลูก
โอ้โอ้ โอ้
เอา
เอ้ย
ช่วยกันยกปะ
เอ้ย
แตกแน่แตก
เอ้ยอุ้ยเอ้ย
อะไรเนี่ย
แตกแน่
อะไรเนี่ย
แตกแน่แน่ โดนบี้เละเลยดีแล้วเราไม่พังด้วย
เหลือสองเหรอโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวหัวหัวที่เหลือไปไหน
นั่นสิ
อุ้ยเชือกเสียวลื่นวะ
ทำไม
<laughs> ไม่เอาละ
ใช่ ใช่ทำไมผมหาหัวที่
เออมันมันกี่คนอ่ะโดนเมื่อกี้
ไม่เจอ เมื่อกี้ในตอนนี้เหลือแค่สองคนเนี่ย
เอ้าแล้วหัว
ไปไหนอะ เอ้า
หัวข้างบน
หาหัวไม่เจอ
หล่นหล่นขึ้นไปข้างบนปะ
บั๊กเหรอ
เนี่ยเนี่ยข้างบนนั้นน่ะ
คน โอ้โห
มันได้ป่าวะมันน่าจะได้แหละมั้ง
ผมโยนพี่ไปได้ปะโอ้แต่โยน <laughs> ที่มันตกมาทีก็ชิบหายอะ พี่จะลองเสี่ยงไหม
มันมันสูงเลยนะ
แต่ผม ผมก็โดดดูแล้วไม่
มาลองดูก็ได้มามากดคิวตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยอีกที่นี่ใหม่อ่ะ เนี่ยมากดคิวตรงนี้
ตรงนี้นะ ไม่ ไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ย เออเราเหลือแค่นี้แล้วล่ะ
ครับพี่ อ่ะ
เออ
คือ คือยังไงพี่
เออช่วย ไปเก็บเก็บ เออหัวหัวคนที่เหลือให้หน่อยสิ
เออ
มัน
แล้ว
มันมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นน่ะ
มันมีโศกนาฏกรรมเกิด เดินขึ้นมามีหัว
แต่ตรงนี้พี่พี่ขาดหัวเหลืองน่ะช่วยหาด้วยสิ
เออ เออ
เออ ลองลองขึ้นไปดูบนนั้นไหม
เออ อ่าได้พี่อ่าเป็นความคิดที่ดีนะเดี๋ยวพี่กดย่อตัวเลยผมพาขึ้นไป
เออมึงกดย่อเลยก่อนน่ะ
โอเค
หันไปหน่อยดิ
ผมไว้ใจพี่นะผมไว้ใจพี่นะ
เออคนที่นั้นก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่น่าขึ้นได้นะอย่างนี้
เอ่อ
หัวเหลืองมันจะไปไหนวะ
อ่านี่นี่พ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 ี่มามาขึ้นรถเข็น พี่มาขึ้นรถเข็น วิ่งเงินเอาเงินผม save มันก่อนวางวางเงินดีก่อน โอเคพี่ขึ้นรถเข็นไว้
เอ้ย
เฮ้ยดี save มีใครไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองโดดมีนี่ไงหัวเหลืองอยู่ข้างบน
โอเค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 ขึ้นมาใหม่พี่เอ่อผมไปเจอของสองชิ้นชิ้นเบลเลอร์เลยล่ะเดี๋ยวไปต้องจำก่อน
เออสูงอีก
อ่ะ ต้องนะ
เอออย่าอย่าเด้งอย่าเด้งสูงสูงอีก
ต้องนะมานะ อ่ะได้ได้ไหม
เอ้ย
อ่ะผมช่วยผมช่วย เออ เอาไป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 
เฮ้ย
คือยังคือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่ามีพี่มีวิธี
เออเออเออพี่ติดพี่ติดพี่ติดพี่
พี่มี gravity orb เออ
ติด โอ้
โอ้ เฮ้ย
บ๊ายบาย
เอ้ย เอาละไอ้เหี้ยโดนโดนโจรโรคจิตอุ้มมาแล้ว เอ้ย ไหน รถคันเมื่อกี้อยู่ไหน โอ้ย จะไง หืม หืม อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยว กูโดนละกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่
เออ